ฝนตกแค่ไหนจะมาต้านความหิวมีบิวแหลกมันได้หรอ มีหลายคนบอกให้มาตลาดเซฟวันมาแล้วนะ ฟ้าฝนเป็นใจมาก มาเริ่มที่น้ำเงาะสดเลย จะเดินผ่านก็ใช่เรื่องน้องหมุนอยู่ข้างตามาก อากาศดีจังเลยเนาะธงสะบัดเต็นท์ขยับไม่หยุด คนนี้กลัวที่ไหนล่ะหมูกรอบกล่องหนึ่งค่ะ จิ้มคำที่หนึ่งเป็นยังไง หุยกรอบก็หมูกรอบป้ายังไม่ชัดยังไม่ชัดขอจิ้มอีกคำ ก็กรอบมันไม่เหมือนคำแรกตรงไหน โอ้ยฝนมาขนาดนี้หรือจะกลับเลย พี่แม่คะแป๊บนึงค่ะ ว่าไงเลยค่ะยุน้องขอเปิดคาถาไล่ฝนแป๊บ พูดจริง อ่ะ เต็มที่เลยจ้า <laughs> โอ้โห หยุดเลยไม่รู้จะหยุดที่เต็นท์ไหนดี อุ๊ย หันซ้ายข้าวต้ม หันขวาหมูสเต๊ะยังไงดียังไงดี ก็ชิมสักหน่อยละกันไหนๆก็ผ่านละอุ้ยอร่อยอ่ะ คือไม่ได้เดินไปไหนเลยอยู่แค่ฝั่งตรงข้าม ขอสับปะรดปั่นแก้วหนึ่งยืนหลบฝนแป๊บหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าสู้ชีวิตมาก อุ้ยมีน้องจำมีบิวได้ขอบคุณนะคะ ได้เดินพ้น3ก้าวหรือยังหยุดอีกแล้ว น้องบิวอยากกินสปาเกตตี้ ยังมีหอยแมลงภู่ด้วยจ้าโหหายไปครึ่งจานแล้ว ยังไม่หยุดมองอีก ชีสพายทุเรียนน่ากินมาก ดูความครีมเนียนนุ่ม พอก่อนมันเริ่มตีขึ้นมาที่คอแล้ว ถ้าฝนหยุดตกเพราะว่าได้ชิมทุกร้านแน่นอน ไปก่อนนะ บาย